สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็มาร่วมงาน True Music Top ยี่สิบ เนื่องจากเพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนเนี่ยนะครับติดชาร์ต แล้วก็ขอคุยหน่อยว่า ประมาณสัปดาห์แรกๆเลยก็ได้ที่หนึ่งด้วยอ่าอยู่ที่ True Music Top ยี่สิบ นะครับเคยได้ที่หนึ่งด้วยฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาร่วมงานกับเขาแล้วก็มียังมีน้องเฟรมอีกคนหนึ่งก็วันนี้ผมจะโชว์เพลงเธอมีเวลาฟังแค่ไหนแล้วก็เพลงคิดถึงดังๆแล้วก็ยังมี featuring กับเฟรมด้วยเป็นแบบอะคูสติกกันอ่ายังไง บรรยากาศเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมกันนะครับรับรองว่าสนุกมากๆแน่ๆ
True Music Top ยี่สิบ on Tour นั่นเองครั้งนี้เป็นครั้งที่ เก้า แล้วด้วย
ใช่แล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็เตรียมทัพศิลปินมาระเบิดความซ่าความมันอย่างเช่นเคยเลยนะ
ครับ
นี้มีใครแค่สักคนจะร้องเพลงให้เธอคนนั้น หยิบกีตาร์
บรรยากาศก็คือชิลๆก็มีลมโกรกบ้างเล็กน้อยแล้วก็บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็น feel แบบว่าบรรยากาศคริสต์มาสหรือปีใหม่อะไรอย่างนี้มีแบบ มีเขาเรียกอะไรถ้วยหมุนมีต้นคริสต์มาสยักษ์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ จริงๆเห็นแต่งตัวอย่างนี้ก็อากาศมันก็ก็พอได้อยู่ปกติก็จะแต่งตัวอย่างนี้ก็จะบอกว่าก็จะตายนิดนึงตอนนี้ก็ลมเย็นๆนะครับเหมาะกับ ช่วงปีใหม่ช่วงสิ้นปีอะไรอย่างนี้ก็ รับชมภาพบรรยากาศต่อได้เลยช่วงนี้ก็สบายๆครับสวยงามมาก
ส่งความรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนานไป
อ่าตอนนี้นะฮะไหนดูแฟนคลับต้นสิขอเสียงแฟนคลับต้นหน่อยเร็ว
มั่นใจแล้วเหรอว่าดังพอแล้วว่าเสียงเนี้ย
เออ เออ
ซิงเกิลใหม่เขาพอมากเลยชวนเวลาฟังแค่ไหนร้องได้หรือเปล่า
ครับ เออ
จริงหรือเปล่า งั้นขอเสียงให้ต้นอีกทีสิ
เออ วันนี้ต้นไม่มาคนเดียวเขาควงคู่มากับเฟรมด้วยเลยแฟนกับเฟรม เอออ่า เออเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาอยากดูหรือยัง ไม่เอาเบาไปอยากดูหรือยังครับ ถ้าอยากดูแล้วขอเสียงดังๆให้กับต้นและเฟรม AF แปด
สวัสดีครับ
แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อ ว่าเธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอแต่เรามีเว ลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอให้พูดอะไรให้โดนใจของเธอ หากเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่าฉัน
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเธอมีเวลาฟังแค่ไหน เฮ้ยแหมช่วงนี้เนี่ยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทำเพลงดีนะครับแหมก็ต้องบอกว่างานของต้นนี่ แรงจริงๆอ่ายืนยันการันตีได้นะครับจาก เอส เอ็ม เอส นะฮะเวลาที่จัดสยามเด็กเล่นเนี่ยรายการสดเนี่ยขอเพลงของต้นของเฟรมของต้นของเฟรมตลอดก็ตอนนี้เขาฮอตจริงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังไงใครที่ยังไม่ได้ฟังต้องรีบหาฟังนะไม่งั้นเชยแย่เลยเธอมีเวลาฟังแค่ไหนอันนี้งานของต้นนะครับแล้วก็ของเฟรมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนี่เพิ่งปล่อยมาเมื่อหนึ่งธันวาเองนะณจุดโน้นเฮ้ยไม่ใช่ณจุดนั้นเฮ้ยไม่ใช่ณจุดนี้เฮ้ยถูกแล้ว <laughs> โอเคครับผมยังไงอย่าลืมแล้วกันการันตีครับว่าสองเพลงของเขาแรงแต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เฮ้ยของก็ดีจริงๆอ่ะ
ขอบคุณครับ ค่ะ ต่อไปนะครับ มีอะคูสติกมาฝากด้วยเพลงหนึ่งอ่าพูดถึงอะคูสติกก็ต้องนึกถึงน้องเฟรมใช่ไหมครับอ่าขอเชิญน้องเฟรมเลยครับณจุดนี้ร้อนนะครับ ชุดคอนเซปต์ เต็มมาก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่มากันในวันนี้นะครับ มี มีเจมมาด้วยนะครับ <laughs> เห็น
ไหวปะ
โอ้โห เสียงกรี๊ดสุดยอด
Someone like me. Someone like you. Someone like me. Somebody. Someone like you.
ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ วันนี้ผมมางาน True Music Top ยี่สิบ นะครับ ก็เพลงผมติดชาร์ตใน True Music อันดับ สาม นะครับ ผมได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ ผมตื่นเต้นมาก เมื่อกี้ก็ขึ้นร้องขึ้นเล่นดนตรีเสร็จแล้วครับ ก็เอ่อมีแฟนคลับมาเยอะแยะเลยครับ มีป้ายไฟด้วยครับ โอ้โห
ก็เดี๋ยวขอฝากเวทีให้กับน้องเฟรมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้นต้องไปงานต่อ ยังไงก็ เจอกันครับ ตามมาเจอกันได้นะครับ
ครับผมขอบขอบคุณพี่ต้นนะครับ
ขอบคุณมากครับโชคดีครับเฟรมเจอกันครับ
อ่าแฟนคลับพี่ต้นนะครับ ไปงานต่อก็รอดูผมก่อนนะครับค่อยตามไป
โอ้ อยากจะร้อง เพลงนี้ให้เธอ แม้ว่าเธอไม่มีตัวตน ถ้าวันนี้ มีใครแค่สักคน จะร้องเพลงให้เธอคนนั้น ส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหม ส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาแล้วกัน ส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายในจุดนี้
วันนี้ก็เป็น อาจจะครั้งที่สองหรือครั้งที่สามนะครับที่ได้เล่น กีตาร์ในเวทีที่แบบได้เล่นเพลงตัวเองครับผมเป็นเวอร์ชั่นที่ตัวเองทำขึ้นอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจก็พอใจกับสิ่งที่ทำครับผมดีใจมากทุกคน happy ครับ
วันนี้นะคะน้องต้นกับน้องเฟรมเนี่ยมาขึ้นที่คอนเสิร์ตของ Music Present True Music Top ยี่สิบ นะคะของรายการเนี่ยแหละเพลงของน้องต้นใช่ไหมคะกับเธอมีเวลาฟังแค่ไหน ตอนแรกได้ฟังแบบ ตอนแรกยังไม่รู้คือได้ฟังทางวิทยุแบบเฮ้ยเพลงของใครอะไรอย่างเงี้ยแบบเพลงเพอมากแล้วก็ไป search ก็แบบอ้าวเพลงของน้องต้นนะคะ เป็นแบบศิลปินบ้านใกล้เรือนเคียงนั่นเองกับน้องต้น AF8 นะคะถือว่าเป็นเพลงที่เพราะมากๆ แล้วก็เชื่อได้ว่าเข้าชาร์ตของ True Music Top ยี่สิบ แน่นอนค่ะส่วนน้องเฟรมเนี่ยเผอิญว่าได้เจอน้องเฟรมน้องเฟรมบอกว่าเออพี่ครับลองฟังเพลงผมหน่อยอะไรอย่างงี้ค่ะณจุดนี้นะคะ เป็นเพลงที่น่ารักมากๆ รู้สึกแบบว่าถ่ายทอดความเป็นน้องเฟรมนะคะ แล้วก็มีลายกีตาร์ที่น้องเฟรมเนี่ยเขาได้โชว์ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันดูว่าจะขึ้นในชาร์ตอันดับที่เท่าไหร่ แต่ว่าเชื่อว่ามาแรงแน่ๆค่ะ
ก็ความคาดหวังของผมในเพลงนี้ผมก็อยากให้เพลงนี้เป็นที่รู้จักของ อยากให้รู้จักถ้าไม่หวังสูงเกินไปก็อยากให้รู้จักทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกคนร้องได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้สาธุ
ส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหม ส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาแล้วกัน
คนเรามันเป็นอะไรเหรอ
เมื่อตอนที่ได้เนื้อร้องมา เออเนื้อหามันแปลกดีเนาะ <laughs> มันไม่เหมือนของใครดีอะไรอย่างเงี้ย
แอคเกินเฮ้อ
มันก็เป็นตัวหนูดีนะคะ ที่บ่นชาวบ้านไปทั่วคือแบบว่าคนอื่นเยอะอะค่ะ แต่ตัวเองเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่า ไม่ต้องเหนื่อย นั้นทำอะไรอย่างนี้ทุกวัน